สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่เราถามเป็นภาษา norsk ว่า Hvilken dato er det i dag? Hvilken dato er det i dag? วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ ตอบเป็นภาษา norsk ว่า วันนี้คือวันที่ สิบหก เดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราพูดว่า I dag er det sekstende juli to tusen og tjueen. sekstende juli to tusen og tjueen. sekstende juli to tusen og tjueen. หรือเราพูดอีกแบบหนึ่งได้ว่า I dag er det sekstende i syvende tjueen. sekstende i syvende tjueen. sekstende i syvende tjueen. ก็พาทุกคนชมบรรยากาศที่ร้านคาเฟ่ร้านกาแฟที่อำเภอปากคาดไปด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับ sommer นี้นะคะ Ha en fin dag alle sammen. Ha det!